ที่พี่เรียกพวกเรากลับมาวันนี้ พี่จะคุยเรื่องบ้านสองหลัง ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้พวกเรา
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าพวกพี่จะแบ่งบ้านกันยังไง แต่ยังไงวันเนี้ย ฉันก็ต้องได้บ้านหนึ่งหลัง
เรื่องอะไรถึงต้องแบ่งบ้านให้เธออะ
ตอนที่พวกพี่แต่งงานกัน ก็ใช้เงินในบ้านไปจนหมด แต่ตอนฉันแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้าน ฉันไม่ได้เลยแม้กระทั่งสินสอด
แต่พี่ว่านะ เราควรแบ่งให้คนเป็นพี่มากกว่า เพราะที่ผ่านมาพี่ๆก็เสียสละให้น้องมาโดยตลอด
โชค ไตร พวกแกสองคนน่ะ คิดว่าควรแบ่งไงดีล่ะ
ไป
ไม่ว่าจะยังไง วันนี้เราต้องได้บ้านหนึ่งหลัง
เรามีบ้านอยู่แล้ว จะเอาบ้านเยอะแยะไปทำไม
ต่อให้เรามีบ้านอยู่แล้ว แต่เราไม่ควรโดนเอาเปรียบนะ ยังไงเราก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกัน
นี่คุณ ไม่ว่าพวกพี่เขาจะใช้วิธีไหนเนี่ย ยังไงวันนี้เราสองคนก็ต้องได้บ้านหนึ่งหลัง
แล้ว คุณมีวิธีไหม
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันคิดแผนไว้แล้วแหละ มานี่สิ
เฮ้ย เมียใครเนี่ยฉลาดจังเลยมาขอหอมแก้มหน่อย
แน่นอนอยู่แล้วแหละ ยังไงคุณก็อย่าลืมทำตามแผนฉันละกัน
ได้ ไป ลุย
ไป
ผมว่านะ เราควรหาวิธีที่ยุติธรรมที่สุด จับฉลากไงล่ะ
พี่ว่าก็ยุติธรรมดีนะ งั้นเดี๋ยว พี่ไปเอาฉลากพวกแกตรงนี้ก่อน ในฉลาก3ใบนี้2ใบ จะเขียนคำว่าบ้านเอาไว้ ส่วนอีก1ใบ ก็จะเป็นกระดาษเปล่า ถ้าใครจับได้ ฉลากที่มีคำว่าบ้าน ก็ได้บ้านไป ส่วนใครที่จับฉลากเปล่าได้ ก็ไม่ได้บ้าน
งั้น ผมขอจับก่อนแล้วกันนะ
อุ้ย ทุกคน พวกเราได้บ้าน
โชค ตาแกแล้วอ่ะ โชค ถ้าฉลากใบที่นายจับได้อ่ะ มีคำว่าบ้าน ใบของพี่อ่ะก็ไม่ต้องเปิดละ พวกแกสองคนอ่ะก็ได้บ้านไปคนละหลัง
เดี๋ยวก่อนพี่ ผมยังไม่ได้เปิดเลย นี่ของผมนี่กระดาษเปล่า
เป็นไปไม่ได้ ตอนที่พี่เขียนอ่ะ ฉลากทั้ง3ใบ มีคำว่าบ้าน
นี่คุณเปลี่ยนฉลากที่จับได้เหรอ ในใบนี้เขียนว่าบ้าน นี่คุณทำอะไรของคุณฮะ คุณอ่ะทำอะไรคิดถึงฉันกับลูกบ้างสิ
พี่ฟูครับ พี่เขียนคำว่าบ้านใส่ไว้ในฉลากทั้ง3ใบเลยเหรอครับ พี่ยอม ให้พวกผมสองคนจับฉลากก่อน สุดท้ายพวกเราสองคนก็ได้บ้าน แต่ตัวพี่กลับไม่ได้อะไรเลย
พี่นี่ทำไมโง่จังเลยฮะ พวกเขาอะเปลี่ยนกระดาษเพื่อให้ได้บ้าน แต่พี่กลับเสียสละให้พวกเขาเนี่ยนะ แล้วพี่ทำแบบนี้เราจะไปอยู่ไหนกัน
ฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ายังไงวันนี้เราต้องได้บ้าน คุณนี่ช่างเป็นคนดีจังเลยเนาะ ไม่คว้ามาไม่พอ ยังเสียสละให้คนอื่นอีก ถ้าคุณไม่ฟังฉันอะวันนี้เราหย่ากัน
แล้วแต่คุณเลย ระหว่างผมกับบ้าน คุณเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เราอ่ะ มีบ้านอยู่แล้ว อีกอย่างฐานะบ้านเราก็ดีพอสมควร ถ้าอนาคตคุณอยากได้บ้านอีก ผมค่อยหาเงินซื้อให้คุณใหม่ก็ได้ แต่เขาเป็นพี่น้องของผม พี่ฟูครับ บ้านหลังนี้ พี่อยู่กินมาตั้งแต่เด็ก พี่ก็คงมีความผูกพันกับบ้านหลังนี้ งั้นบ้านหลังนี้ก็ยกให้พี่แล้วกันนะครับ ไตร ส่วนแกตั้งแต่แต่งงานกับภรรยาแก แกก็เช่าบ้านอยู่มาโดยตลอด งั้นบ้านอีกหลังก็ยกให้แกแล้วกัน
พี่โชค พี่ฟู่ ผมขอโทษนะครับที่แอบเปลี่ยนฉลากอะ
เราเป็นพี่น้องกัน ต้องรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องช่วยเหลือกัน จริงไหม